สวัสดีค่ะโกรัน ASTER นะคะ ตอนนี้พวกเราก็มีกิจกรรมการแข่งขัน IDOL CHALLENGE ค่ะทุกคน ซึ่งโกรันอยากจะมาขอกำลังใจจากทุกๆคนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับโกรันและพี่ลูกเกดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกเกดนะคะ จากวง ASTER ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาร่วมแข่งขันในกิจกรรม IDOL CHALLENGE นะคะ มาร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งสองคน ลูกเกดและโกรันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะโฟร์แบล็ก Granita นะคะ พวกเราจะมาร่วมแข่งขันกันในกิจกรรม IDOL CHALLENGE เย้ ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจแล้วก็มาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าเยลโล่ Granita ค่ะ พวกเรามาร่วมแข่งขัน IDOL CHALLENGE กัน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเชียร์พวกเรา Granita กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ